สวัสดีครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง install ตัว ASP.NET กันนะครับด้วยตัวWebPI นะครับหรือว่า Web Platform Installer กันนะครับผม ทีนี้นะครับให้เรากด run ตัวWeb Platform Installer ขึ้นมานะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของตัว webpi ของเรานะครับผม เข้ามาก็จะเจอเลยนะครับ จริงๆจะกดดูตรงที่ตัว Web Platform ก็ได้นะครับ แล้วก็ลองกดดู ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นตัว Microsoft.NET Framework 4 ก็ติ๊กถูกนะครับ เสร็จแล้วก็กด install อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอยืนยันนะครับ ตรงนี้ว่าเราดาวน์โหลดอะไรบ้าง แล้วก็ใช้เนื้อที่อะไรเท่าไหร่นะครับ กด accept ไป ระหว่างนี้ก็นะครับ รอดูการติดตั้งอะไรของมันไปนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามากดดูที่เว็บนะครับ microsoft.com/web นะครับผม เข้ามาก็จะเจอหน้าจอรายละเอียดต่างๆของตัวแอปพลิเคชันนะครับ โดยสำหรับตัว ASP.NET ตัวล่าสุดเนี่ยนะครับ มันจะเป็นในส่วนของ Framework ก็ให้เราไปที่แพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็คลิกที่ Framework นะครับ ก็จะเห็นมีรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับตัว Framework ที่เราจะดาวน์โหลดกันนะครับ ก็เข้ามาศึกษาอะไรตรงนี้ได้นะครับผมนอกจากนี้นะครับก็ยังมีพวกเกี่ยวกับพวกเซิร์ฟเวอร์ Database อะไรต่างๆด้วยนะครับ ตัว webpi ของเราเนี่ยได้รวบรวมเอาพวกนี้ไว้เป็นคล้ายๆกับแอปพลิเคชันตัวเดียวละนะครับสำหรับเลือกกดดาวน์โหลดได้ง่ายดายนะครับ โดยแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยเราสามารถกดได้ที่ Get Web App นะครับ ก็จะเห็นว่ามีแอปพลิเคชันบนเว็บเต็มเลยนะครับ ให้เราสามารถเลือกดาวน์โหลดไปพัฒนากันได้นะครับครับการดาวน์โหลดก็ไม่ยากนะครับ ให้เราดูที่ตัว Category ก็ได้นะครับ มันก็จะแบ่งเป็นประเภทอยู่แล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว CMS e-commerce อะไรต่างๆนะครับ สามารถเลือกดูได้จากตรงนี้เลย ก่อนหน้าที่เราจะกด install นะครับ ในหน้าจอยืนยันอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิด แอปพลิเคชันตัวนั้นเนี่ยต้องการ แอปพลิเคชันตัวอื่นนะครับ เช่นผมจะลงตัวCMS ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันต้องการใช้ตัว SQL Server นะครับ มันก็จะมี ขึ้นมาเป็นเลือกให้โดยอัตโนมัตินะครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปเลือกลงทีละอย่างทีละอย่างนะครับ มันจะรวบรวมมาให้ เรียบร้อยเลยนะครับ ในส่วนของ requirement ต่างๆ ในการติดตั้งโปรแกรมที่เราเลือก นะครับสำหรับ ตัว Windows 7 เองนะครับ ที่มีการได้เปิดใช้ install ตัว IIS แล้วนะครับ ให้เราลองรันขึ้นมาดู นะครับ นี่ก็เป็นหน้าจอของตัว IIS ของในตัว Windows 7 นะครับ จะเห็นว่าในส่วนของ Management เนี่ยนะครับ จะมีตัว Web Platform Installer อยู่นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเข้าถึงตัว webpi ได้นะครับ นะครับผม นะครับ ตรงนี้เมื่อ เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอ อย่างที่เห็นนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ตัว .NET Framework 4.0 ได้ถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ